ใครเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์ม รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะมีการนำส่งข้อมูลรายได้ของเราให้กับสรรพากร แต่อยากโฟกัสธุรกิจไม่ต้องคอยมายุ่งยากทั้งภาษีและเรื่องเอกสาร ให้สำนักงานบัญชีเข้ามาช่วยวางแผนภาษีและจัดการเอกสารให้ดีกว่าค่ะ ซึ่งทาง เก้าสี่ห้า X นะคะ เขาสามารถช่วยจัดการให้ได้หมดเลย เก้าสี่ห้า X เป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการขายผ่านแพลตฟอร์ม และให้บริการรับทำบัญชี โดยใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ในการบันทึกข้อมูลค่ะ ก็คือพอเรามียอดขายจากหลายรายการพร้อมๆกันใช่ไหมคะ ข้อมูลก็จะถูกนำส่งไปบันทึกแบบเรียลไทม์ให้เลย แล้วเขาก็มีแบบฟอร์มนะคะ บันทึกรายได้ค่าใช้จ่ายตามหลักกรมสรรพากรให้เราด้วย รวมทั้งสรุปผลประกอบการรายได้ค่าใช้จ่ายให้แบบเรียลไทม์และทำการจัดส่งเอกสารให้ทางสรรพากรเรียบร้อยค่ะ ก็คือทำครบหมดนะคะ เราไม่ต้องคอยมานั่งกังวลนั่งเสียเวลาจัดการเรื่องภาษีเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะทำถูกทำผิดด้วยนะคะ เพราะเขาทำให้เราถูกต้องตามหลักหมด ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เพจเว็บไซต์ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยค่ะ